สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับสุ BasSenpai นะครับผมกับซีรีส์ของ Nanatsu no Taizai หรือว่า 7 บาปนั่นเองครับ สกู๊ปที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมก็เป็นหัวข้อที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะใฝ่หา อยากให้ผมทำซะเหลือเกินเลยนะครับผม ก็คงเพราะว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเล็กน้อย แล้วก็เป็นเนื้อหาที่มีความเกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง และมันก็คงเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับทุกๆคนเลย สำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับผมก็คือตัวตนต้นกำเนิด ผู้สร้างทุกสรรพสิ่งในตำนาน ความโกลาหลนั่นเองครับ ความโกลาหลนะครับผมก็เป็นสิ่งโบราณ สิ่งดึกดำบรรพ์เป็นสิ่งบรรพกาลเลยนะครับผมที่สร้างโลกแล้วก็สร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งทุกอย่างขึ้นมาจากความว่างเปล่านั่นเองครับ ตัวของเมอร์ลินเนี่ยเคยอธิบายเกี่ยวกับความโกลาหลไว้ดังนี้นะครับ เมอร์ลินเนี่ยกล่าวไว้ว่า ความโกลาหลเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ และก็บริสุทธิ์ในเวลาเดียวกัน ในด้านที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะเต็มไปด้วยพลังงานความมืด ที่แม้แต่ปีศาจเนี่ยก็ยังเกรงกลัว ในด้านของความบริสุทธิ์ก็จะประกอบไปด้วยแสงสว่าง ที่แม้แต่เทพธิดาเนี่ยก็ยังบูชา ความโกลาหลมีอานุภาพมหาศาล และเชื่อกันว่าด้วยเจตนาเดียวสามารถบังเกิดโลกนี้ และสามารถสร้างสรรค์และบังเกิดทุกๆ อย่างจากความว่างเปล่าขึ้นมาได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เมอร์ลินนะครับผมอธิบายเกี่ยวกับความโกลาหลนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของประวัติศาสตร์ของความโกลาหลนะครับ กล่าวกันว่าเนี่ยความโกลาหลนะครับถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางดวงดาวโบราณที่อยู่ห่างไกลมากๆ ความโกลาหลได้สร้างสรรค์โลกขึ้นมาเป็นอันดับแรก ก่อนที่สร้างสรรค์มหาเทพสูงสุด ราชาปีศาจและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในเวลาต่อมา ซึ่งตัวตนต้นกำเนิดทั้ง3ไม่ว่าจะเป็นมหาเทพสูงสุด ราชาปีศาจแล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง3ตัวตนต่างสร้างอาณาจักรของตนเอง แล้วก็สร้างเผ่าพันธุ์ของตนเอง มหาเทพสูงสุดเนี่ยก็ได้สร้างเผ่าพันธุ์เทพธิดาขึ้นมา ราชาปีศาจก็ได้สร้างอาณาจักรปีศาจแล้วก็เผ่าพันธุ์ปีศาจขึ้นมา ส่วนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็ได้สร้างสรรค์เผ่าภูตขึ้นมานั่นเองครับ และหลังจากนั้นความโกลาหลเนี่ยก็ได้สร้างสรรค์เผ่ายักษ์ขึ้นมาหรือว่าเผ่าพันธุ์คนยักษ์ แต่ว่าความโกลาหลเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังครับผมเพราะว่าเผ่ายักษ์เนี่ยเต็มไปด้วยความป่าเถื่อน เต็มไปด้วยพลัง และก็เป็นทาสพลังของตนเอง เป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้อะไรเลยนอกจากความเจ็บปวด ไม่รู้อะไรเลยนอกจากการต่อสู้ จะกล่าวได้ว่าเผ่าพันธุ์ยักษ์เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์สมองกล้ามครับผมที่ใช้แต่กำลัง จึงทำให้ความโกลาหลเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากๆ หลังจากที่ความโกลาหลนะครับผมผิดหวังกับเผ่ายักษ์เนี่ย ความโกลาหลนะครับผมจึงตัดสินใจเนี่ยที่สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นมา โดยใส่อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกทั้งหมดเข้าไป มีทั้งความรู้สึกด้านบวกแล้วก็ความรู้สึกด้านลบทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์นี้นะครับผมอยู่กึ่งกลางระหว่างความดีและก็ความชั่ว แม้ว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่สมบูรณ์แล้วก็เปราะบางมากๆ แต่ว่าก็เป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับความโกลาหลมากที่สุดนั่นเองครับ หลังจากที่ความโกลาหลเนี่ยได้สร้างสรรค์เผ่าพันธุ์มนุษย์ขึ้นมาครับ มหาเทพสูงสุดแล้วก็ราชาปีศาจเนี่ยก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาครับพวกเขาทั้งสองนะครับผมกลัวว่าความรักความเคารพความเชื่อใจเนี่ยที่ความโกลาหลมีให้กับเผ่าพันธุ์พวกเขานะครับผมมันจะถูกขโมยไปถ้าจะให้พูดง่ายๆเนี่ยก็คือกลัวว่าผู้สร้างของตนเองเนี่ยจะไม่รักนั่นเองครับผมก็เลยอิจฉาเผ่าพันธุ์มนุษย์นั่นเองดังนั้นนะครับผมเทพเจ้าทั้งสองเนี่ยทั้งราชาปีศาจและก็มหาเทพสูงสุดเนี่ยจึงรวมตัวกันนะครับผมรวมพลังกันเพื่อปิดผนึกความโกลาหลเอาไว้นั่นเองครับ ในการผนึกความโกลาหลเอาไว้นะครับผมมันทำให้พวกเขาทั้งสองเนี่ยได้เป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกก็ปกครองโลกนั่นเองครับ แต่กระนั้นนะครับผมเนื่องจากความโกลาหลเนี่ยไม่ได้มีตัวตนทางกายภาพนะครับจึงเรียกว่าการผนึกไม่ได้ด้วยซ้ำความโกลาหลเนี่ยจึงไม่ได้รับการผนึกอย่างแท้จริงนะครับผมก็คือเปรียบเสมือนกับการปิดผนึกแบบครึ่งๆกลางๆนั่นเองครับ เนื่องจากการปิดผนึกแบบครึ่งๆกลางๆนะครับผมทำให้ความโกลาหลเนี่ยอยู่ในรูปแบบชั่วคราวครับโดยเป็นรูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับผมโดยมีเปลือกตะไคร่น้ำเนี่ยที่ห่อหุ้มร่างกายครับแล้วก็อยู่ในรูปแบบของหมู ซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีชื่อเรียกกันนะครับผมก็คือฮอกมาม่าหรือว่าแม่ของฮอกนั่นเองแต่ว่าก็จะมีนามแฝงอีกชื่อหนึ่งนะครับผมก็คือมารดาแห่งความโกลาหลครับหรือว่า Mother of Chaos นั่นเอง โดยมารดาแห่งความโกลาหลนะครับผมหรือว่าฮอกมาม่าเนี่ย โดยเธอเนี่ยก็จะมีรูปร่างนะครับผมเป็นหมูสีเขียวขนาดใหญ่ ที่ทำหน้าที่นะครับผมขนส่งบาร์หมวกหมูนั่นเองครับ แต่ว่าภายหลังนะครับผมก็มีการเปิดเผยว่าเธอเนี่ยไม่เคยเป็นหมูเลยแต่เป็นเพียงแค่เปลือกตะไคร่น้ำนะครับผมที่มีความโกลาหลเนี่ยถูกปิดผนึกเอาไว้ภายในโดยปิดผนึกเอาไว้โดยราชาปีศาจและก็เทพสูงสุดนั่นเองครับ ในท้ายที่สุดของความโกลาหลนะครับผมก็คือความโกลาหลเนี่ยเลือกตัวของอาร์เธอร์เพนดากอนนะครับผมให้กลายเป็นราชาแห่งความโกลาหลโดยชอบธรรม และความโกลาหลเนี่ยก็ได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมอบพลังมอบมรดกต่างๆเนี่ยให้กับอาร์เธอร์ไปหมดเลยนะครับ โดยเชื่อว่าอาร์เธอร์เนี่ยเป็นเจ้าของความโกลาหลเป็นผู้ครอบครองพลังแห่งความโกลาหลที่เหมาะสมแล้ว นี่ก็เป็นในเรื่องของประวัติศาสตร์ของความโกลาหลนั่นเองครับ ถ้าเราพูดถึงในรูปร่างของความโกลาหลนะครับความโกลาหลนั้นเป็นเจตจำนงครับผมดังนั้นนะครับผมความโกลาหลเนี่ยจึงไม่มีรูปแบบทางกายภาพเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมความโกลาหลเนี่ยสามารถสร้างรูปแบบทางกายภาพขึ้นมาได้ครับก็เป็นรูปแบบทางกายภาพนะครับผมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจากการสร้างสรรค์เองครับ ก็แล้วแต่ว่าความโกลาหลนะครับผมจะสร้างร่างกายเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับอาจจะเป็นรูปแบบของสัตว์ก็ได้เป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมรูปร่างของความโกลาหลเนี่ยก็คือไม่แน่นอนครับผม เป็นรูปร่างที่ไม่มีรูปแบบทางกายภาพแต่ว่าก็สามารถสร้างรูปแบบทางกายภาพขึ้นมาได้นะครับผมด้วยเจตจำนงแล้วก็พลังแห่งการสร้างสรรค์ ในเรื่องของบุคลิกภาพของความโกลาหลนะครับ ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับบุคลิกภาพของมันสักเท่าไหร่ ยกเว้นแต่รู้แค่ว่าความโกลาหลเนี่ยผิดหวังครับผมกับการสร้างสรรค์เผ่ายักษ์ขึ้นมา เนื่องจากเผ่าพันธุ์ยักษ์เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามความต้องการหรือว่าความคาดหวังเนี่ยของความโกลาหลนะครับทำให้ความโกลาหลเนี่ยรู้สึกผิดหวังกับเผ่าพันธุ์ยักษ์เนาะ แต่ถึงกระนั้นนะครับเราสามารถสังเกตบุคลิกหรือว่านิสัยเนี่ยของความโกลาหลได้จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ครับ แม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยจะมีข้อบกพร่องมากมายนะครับผมมีข้อบกพร่องมากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆแต่ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยก็เป็นการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับความโกลาหลที่สุด มันก็เลยเป็นการสะท้อนนะครับผมถึงบุคลิกนิสัยแล้วก็ตัวตนของความโกลาหลนั่นเองครับ พอเรามองไปที่เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับผมมนุษย์เนี่ยก็มีหลายนิสัยมีหลายบุคลิกในเรื่องของความซาดิสความใจดีความจงรักภักดีความไว้ใจความรักความโลภความหลงความฉลาดความโง่ความอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีเยอะค่อนข้างที่จะมากเลย มันก็จะเป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับผมว่าความโกลาหลเนี่ยมีความขัดแย้งที่ค่อนข้างที่จะหลายอย่างมากๆเลย จะสามารถสังเกตได้นะครับผมจากตัวตนที่ความโกลาหลสรรสร้างขึ้นมาหรือแม้กระทั่งตัวตนนะครับผมที่ความโกลาหลเนี่ยได้แบ่งร่างออกไปสรรสร้างนะครับ มันจะสามารถบ่งชี้ได้เลยนะครับผมว่าความโกลาหลเนี่ยมีนิสัยมีลักษณะเนี่ยที่หลายอย่างแล้วก็มีความขัดแย้งกันมากๆโดยเราเนี่ยสามารถเห็นได้เด่นชัดที่สุดเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีความจงรักภักดีและก็ความไว้วางใจนะครับผมในฐานะของฮอกมาม่า แล้วก็สามารถเห็นการทำลายล้างเห็นความซาดิสเนี่ยได้จากแคทครับ แล้วก็สามารถสังเกตความแข็งแกร่งความยึดมั่นความภาคภูมิเนี่ยในฐานะของราชาปีศาจแล้วก็มหาเทพสูงสุด และสุดท้ายนะครับผมที่เราจะสามารถเห็นได้เนี่ยก็คือปัญญาแล้วก็ความเฉลียวฉลาดนะครับผมที่สามารถสังเกตได้นะครับผมจาก Lady of Lake หรือว่าธิดาแห่งทะเลสาบนั่นเองครับ โดยสิ่งเหล่านี้ที่ผมได้กล่าวไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮอกมาม่าแคทราชาปีศาจมหาเทพสูงสุดแล้วก็ Lady of Lake เนี่ย รู้สะท้อนให้เห็นถึงนิสัยแล้วก็บุคลิกภาพนะครับผมของความโกลาหลทั้งนั้นเลยก็ไม่แปลกนะครับผมเพราะว่าตัวตนเหล่านี้เนี่ยล้วนเกิดมาจากความโกลาหลทั้งนั้นเลยนะครับผม บางสิ่งเนี่ยความโกลาหลก็ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา บางสิ่งนะครับผมก็เกิดจากตัวตนของความโกลาหลนี่แหละที่ได้แบ่งออกไปนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับผมของความโกลาหลนั่นเอง ก็บทบาทของความโกลาหลนะครับผมที่เราจะเห็นได้ในอนิเมะเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์อนิเมะซีซั่นที่4นะครับผมในช่วงท้ายๆเลยเองครับแบบท้ายๆท้ายๆสุดๆเลย มันจะเป็นเหตุการณ์ในช่วงของราชาแห่งความโกลาหลครับ ก็จะเป็นหลังจากที่ราชาปีศาจนะครับผมถูกบาปทั้ง7ประการเนี่ยจัดการไปนะครับผมทำให้มันเกิดความเสียสมดุลระหว่างแสงสว่างแล้วก็ความมืด จนในที่สุดเนี่ยเมอร์ลินก็มีโอกาสนะครับผมที่ฟื้นคืนความโกลาหลขึ้นมา ตัวเมอร์ลินเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะครับผมในการปลุกอาเธอร์ให้ตื่นขึ้น ตัวเธอเนี่ยว้าไปที่ทะเลสาบนะครับผมพร้อมกับเหล่าบาปทั้ง7ประการแล้วก็อลิซาเบธ ในตอนนั้นนะครับผมเมอร์ลินเนี่ยอยู่เหนือทะเลสาบครับ เธอเนี่ยก็เอาร่างของอาเธอร์นะครับผมที่มีเอ็กซ์คาลิเบอร์เนี่ยเจาะทะลุหน้าอกออกมานะครับผมจากบาร์หมวกหมูนั่นเอง ในการปลุกอาเธอร์ให้ตื่นขึ้นในครั้งนี้นะครับผมเมอร์ลินเนี่ยต้องใช้พลังเวทมนต์ทั้งหมดที่ทะเลสาบมี เมอร์ลินเนี่ยต้องใช้พลังเวทมนต์ทั้งหมดนะครับผมที่ทะเลสาบเนี่ยได้สะสมไว้ในการต่อสู้กับราชาปีศาจในการที่ปลุกอาเธอร์ให้ตื่นขึ้นมา ด้วยพลังเวทมนต์จำนวนมากมายมหาศาลนะครับผมเมอร์ลินแล้วก็ธิดาแห่งทะเลสาบเนี่ย จึงสามารถปลุกอาเธอร์นะครับผมให้กลายเป็นราชาแห่งความโกลาหลขึ้นมาได้นั่นเองครับ นี่ก็เป็นบทบาทที่1นะครับผมที่ความโกลาหลเนี่ยได้มีความเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองครับ บทบาทที่2เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ของซิสตินาอาร์คครับ โดยพลังแห่งความโกลาหลเนี่ยปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเมื่อ 16 ปีต่อมานะครับผมหลังจากเหตุการณ์ในอนิเมะซีซั่นที่ 4 โดยอาร์เธอร์นะครับผมใช้พลังแห่งความโกลาหลเนี่ยในการลงโทษไอรอนไซครับผมสำหรับความล้มเหลวของเขา ในการลงโทษครั้งนี้นะครับผมอัศวินเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานนะครับผมจากความบิดเบี้ยวของมิติ จากความบิดเบี้ยวของช่วงเวลานะครับผมที่สร้างขึ้นมาจากความโกลาหลที่ตัวของอาร์เธอร์เพนดากอนได้ใช้พลังในการสร้างสรรค์ขึ้นมาเองครับ ในช่วงเวลานี้นะครับผมอาร์เธอร์เนี่ยก็อธิบายถึงความตั้งใจของเขานะครับผมที่ต้องการที่จะปลดปล่อยบริเตเนียเนี่ยให้กับมวลมนุษยชาติ เนื่องจากมนุษย์เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานจากน้ำมือของเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยมาเป็นเวลาหลายพันปี ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยมีแต่ความโศกเศร้า ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน อาร์เธอร์เนี่ยก็เลยบอกวัตถุประสงค์ของเขานะครับผมว่าเขาเนี่ย ต้องการที่นำภัยพิบัติเหล่านี้นำภัยคุกคามต่างๆนานาเนี่ยให้ออกไปจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ ให้ออกไปจากมวลมนุษยชาตินั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับผมที่มีการกล่าวถึงความโกลาหลนั่นเองครับ หลายๆคนก็จะสงสัยนะครับผมว่าความโกลาหลเนี่ยมีความสามารถอะไร มีพลังอะไรทำไมมันถึงดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันถึงดูทรงพลังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าพลังของความโกลาหลเนี่ยหรือว่าความสามารถของความโกลาหลเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ความโกลาหลเนี่ยแสดงเห็นนะครับผมว่าเป็นตัวตนเนี่ยที่ทรงพลังอย่างยิ่งมากๆทรงพลังขนาดที่ว่าไม่สามารถนำตัวตนตัวไหนเลยนะครับผมมาเปรียบเทียบพลังกับความโกลาหลได้ และเป็นพลังเนี่ยที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ความโกลาหลเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสิ่งมีชีวิตครับผมที่เหมือนกับเทพเจ้าสูงสุด ที่มีพลังมหาศาลที่สามารถสร้างสรรค์แล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ดังเช่นที่ความโกลาหลนะครับผมสร้างโลกเนี่ยขึ้นมาจากความว่างเปล่า และก็ได้สร้างตัวตนระดับเทพเจ้าขึ้นมานะครับผมอย่างเช่นมหาเทพสูงสุด ราชาปีศาจแล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งตัวตนระดับเทพเจ้าทั้ง3ที่เกิดขึ้นมาจากความโกลาหลเนี่ยแต่ละตัวตนนะครับผมล้วนแต่มีพลังมหาศาลมีความสามารถแล้วก็มีความทรงพลังอย่างมากเลยนะครับ ขนาดตัวตนที่เกิดขึ้นจากความโกลาหลทั้ง3นะครับผมก็ยังมีพลังขนาดนี้เลยทีเดียวครับ แล้วก็ลองคิดดูนะครับผมว่าความโกลาหลเนี่ยเป็นผู้สร้างตัวตนทั้ง3นี้ขึ้นมานะครับ ก็คงไม่ต้องพูดเลยนะครับผมว่าพลังเนี่ยจะมีมากมายขนาดไหน ในเรื่องพลังหรือว่าความทรงพลังของความโกลาหลนะครับเราสามารถสังเกตได้นะครับผมจากเหตุการณ์ที่ว่าตัวของมหาเทพสูงสุดแล้วก็ราชาปีศาจเนี่ยต้องรวมพลังกันเลยนะครับผมในการปิดผนึกความโกลาหลออกไป แต่ถึงกระนั้นนะครับผมพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ไม่สามารถปิดผนึกผู้สร้างของเขาไว้ได้อย่างสมบูรณ์ครับ มันก็เลยสะท้อนให้เห็นนะครับผมแม้ว่าราชาปีศาจหรือว่ามหาเทพสูงสุดเนี่ยรวมพลังกันนะครับผมก็ยังไม่สามารถทัดเทียมพลังของความโกลาหลได้เลยนั่นเองครับ พลังของความโกลาหลนะครับผมในตอนที่อาร์เธอร์เนี่ยได้กลายเป็นราชาแห่งความโกลาหลครับ ความโกลาหลเนี่ยก็เลือกที่อยู่ภายในตัวของอาร์เธอร์ครับอยู่รวมกันกับอาร์เธอร์เลย และก็อนุญาตให้อาร์เธอร์เนี่ยใช้พลังแห่งความโกลาหลได้อีกต่างหากครับ โดยพลังแห่งความโกลาหลเนี่ยสามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้นะครับผมตามประสงค์ของผู้ใช้ รวมทั้งสามารถสร้างโลกใหม่จากความว่างเปล่า แล้วก็สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตเนี่ยจากความว่างเปล่าขึ้นมาได้ครับ ด้วยพลังเพียงเศษเสี้ยวเดียวของความโกลาหลนะครับผมสามารถบิดเบือนเวลา บิดเบือนพื้นที่ ยังสามารถสร้างมิติขึ้นมาได้เลยนะครับ และพลังเพียงเศษเสี้ยวเดียวนี้นะครับผมก็ยังอยู่เหนือชีวิต และก็ความตายอีกต่างหากครับ ขนาดพลังเพียงเศษเสี้ยวเดียวนะครับผมก็ยังมีพลังอานุภาพขนาดนี้เลยทีเดียว ทั้งในการบิดเบือนเวลาสร้างมิติ และก็มีพลังเหนือกว่าชีวิตแล้วก็ความตายเนี่ย โอ้โหนะครับผมค่อนข้างที่โกงมากขนาดเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวนะเนี่ย แล้วลองคิดสภาพนะครับผมว่าถ้าหากอาเธอร์เนี่ยใช้พลังแห่งความโกลาหลนะครับผมแบบเต็มที่เนี่ย อาเธอร์นะครับผมคงสามารถสร้างโลกแล้วก็ทำลายโลกเนี่ยได้ตามความต้องการแน่ๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของพลังแห่งความโกลาหลนะครับผมต้องว่าเป็นพลังที่ค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็โกงมากๆเลย จะกล่าวได้ว่าเป็นพลังที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ครับ อยู่เหนือกว่าเวลา อยู่เหนือกว่าชีวิต อยู่เหนือกว่าความตาย สามารถรังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจากความว่างเปล่าขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้อีกต่างหากครับ เป็นพลังที่ค่อนข้างที่โกงมากๆเลยนะครับผมในเรื่องของ Nanatsu no Taizai ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมส่วนเสริมนะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องกับความโกลาหลสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ เรื่องที่1ครับผมก็คือความโกลาหลเนี่ยน่าจะมีแนวคิดนะครับผมที่มาจากตำนานของเทพเจ้ากรีกครับ ซึ่งตำนานกรีกนะครับผมเขากล่าวกันไว้ว่า สภาวะว่างเปล่าเนี่ยมีอยู่ก่อนโลก มีอยู่ก่อนการสร้างสรรค์ แล้วก็ในตำนานกรีกนะครับผมได้มีการกล่าวว่าเทพบรรพกาลเนี่ยกำเนิดขึ้นมานะครับผมจากความว่างเปล่านั่นเอง มันก็เลยคล้ายคลึงกับความโกลาหลในเรื่องของ Nanatsu no Taizai เนาะที่ทำเช่นเดียวกันก็คือความโกลาหลเนี่ยได้สร้างสรรค์มหาเทพสูงสุด ได้สร้างราชาปีศาจแล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้นมาจากความว่างเปล่านั่นเองครับ ตัวตนทั้ง3นี้นะครับผมก็จะเปรียบเสมือนกับเทพบรรพกาลนะครับผมจากตำนานกรีกเนาะที่กำเนิดมาจากความว่างเปล่าเหมือนกัน ดังนั้นนะครับผมความโกลาหลในเรื่อง Nanatsu no Taizai เนี่ยก็เลยน่าจะมีแนวคิดมาจากในตำนานเทพเจ้ากรีกนั่นเองครับ เรื่องที่2ครับผมชื่อความโกลาหลเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ชื่อหรือว่าฉายาเนี่ยที่มอบให้กับตัวตนนะครับผมที่อาจจะไม่มีชื่อจริงหรืออาจจะไม่มีตัวตนจริงนั่นเองครับ เช่นเดียวกับราชาปีศาจแล้วก็มหาเทพสูงสุดนะครับ คำว่าราชาปีศาจแล้วก็มหาเทพสูงสุดเนี่ย ถ้าเป็นในแง่ปกติแล้วนะครับผมคำเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งมากกว่านะครับ อย่างราชาปีศาจเนี่ยก็จะเป็นตัวตนที่ อยู่สูงที่สุดนะครับผมที่ปกครองโลกปีศาจ อย่างเช่นมหาเทพสูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นชื่อตำแหน่งที่อยู่เหนือที่สุดนะครับผมในเผ่าพันธุ์ของเทพ แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับผมในเรื่อง Nanatsu no Taizai เนี่ย เราไม่ได้เห็นชื่อจริง ไม่ได้รู้ชื่อจริงของตัวตนเหล่านี้เลยนะครับ เราไม่รู้เลยนะครับผมว่าชื่อจริงๆของราชาปีศาจเนี่ยคืออะไร หรือว่าชื่อจริงๆของมหาเทพสูงสุดเนี่ยคืออะไร ตัวตนเหล่านี้นะครับผมเหมือนกับเอาฉายาหรือว่าชื่อตำแหน่งเนี่ย มาแทนชื่อของพวกเขาเลยนะครับผมอย่างเช่นความโกลาหล มหาเทพสูงสุด ราชาปีศาจ แล้วก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของความโกลาหลเองครับว่าจะเป็นประวัติศาสตร์รูปร่างบุคลิกภาพพลังแล้วก็ ในส่วนเสริมนั่นเองครับ ต้องว่าข้อมูลของความโกลาหลเนี่ยค่อนข้างที่น้อยมากๆเลยนะครับผมก็คงเพราะว่า มันเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นตัวตนที่ค่อนข้างที่ลึกลับมากๆเลย ข้อมูลที่มีความเกี่ยวข้องกับความโกลาหลเนี่ยก็เลยมีค่อนข้างที่น้อยมากๆเลยนั่นเองครับ เอาจริงแล้วนะครับผมในเรื่องของพลังหรือว่าความสามารถต่างๆเนี่ย มันสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับผมว่าหรือว่าเป็นการยกตัวอย่างพลังของความโกลาหลนะครับผมแบบเป็นข้อเป็นข้อไป มันสามารถทำได้แหละแต่ว่าผมเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำครับเพราะว่า ในเรื่องที่ผมกล่าวไปเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไปนะครับผมมันครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพลังความสามารถสิ่งที่ความโกลาหลทำได้เนี่ย มันครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นพลังที่อยู่เหนือที่สุด มันเป็นตัวตนที่อยู่สูงที่สุดนะครับผมดังนั้นเนี่ย ความโกลาหลเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะครับผมพลังของความโกลาหลเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะครับผมล้วนแต่ความต้องการของผู้ใช้เลย ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับผมมันก็จะเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้คลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะกระชับนะครับผมเพื่อให้ผมมาพูดเป็นข้อเป็นข้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็เสียเวลามากๆเลยให้ผมมาพูดแบบพลังแห่งความโกลาหลสามารถทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงเปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างสิ่งมีชีวิตจากความว่างเปล่า มีความแข็งแกร่งทางกายภาพการดำรงอยู่อย่างนามธรรมสามารถจัดการกับสภาพอากาศได้จัดการความมืดจัดการแสงสว่างควบคุมจิตใจ สร้างภาพลวงตา ควบคุมเวลาบิดเบือนอวกาศรับรู้ล่วงหน้าเนี่ยจะให้ผมมาพูดแบบว่าเป็นข้อเป็นข้อไปเนี่ย มันค่อนข้างที่เสียเวลานั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า ผมว่าเนื้อหากระชับกระชับนี่แหละมันดีแล้วนะครับผมดีที่สุดแล้วนั่นเองครับ ก็ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นไงเนี่ย ผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเติมข้อมูลที่ผมตกหล่นนะครับผมไว้ภายใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเอง สำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับผมทุกคนเนี่ยอยากให้ผมทำเรื่องไหนทำสกู๊ปเกี่ยวกับอะไรทั้งเรื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับผมว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นประมาณไหนนะครับผมแล้วผมเนี่ยก็จะ ไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมาทำคลิปนะครับผมให้ทุกคนได้รับชมในคลิปต่อๆไปนั่นเองครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ